ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทะลักเข้าท่วมบริเวณหมู่ที่ 5 ตำบลบ้างปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะต้องบอกว่าพอลงมาพื้นที่ภาคกลางนะคะก็เริ่มที่จะต้องโดนน้ำนะคะที่ไหลลงมานะคะรวมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นะคะที่เขื่อนอย่างที่บอกไปเมื่อตอนแรกคุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามีประชาชนบ้านเรือนนะคะผู้ป่วยรวมถึงหน่วยงานราชการเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะและระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะขยายเป็นวงกว้างน้ำล้นเข้าท่วมผิวการจราจรบริเวณถนนสาย 309 อ่างทองอยุธยาบริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลบางปรากฏไปจนถึงช่วงแยกป่าโมกมุ่งหน้าสะพานป่าโมกค่ะทางเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนะคะต้องเร่งช่วยชาวบ้านนะคะเคลื่อนย้ายของขึ้นที่สูงค่ะเพื่อความปลอดภัยรถก็สัญจรไปมาด้วยความยากลำบากนะคะคุณผู้ชม ต้องระมัดระวังด้วย ขณะเดียวกันนะคะ ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าขณะนี้เกินความจุทะลุ 100% แล้วนะคะเมื่อเช้าค่ะมีปริมาณน้ำในเขื่อนนะคะอยู่ที่ 1,014 นะคะ .15 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 105.64 ของความจุค่ะ และมีมวลน้ำเหนือนะคะไหลลงเขื่อน 153.40 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันทำให้มีความจำเป็นค่ะต้องเปิดประตูระบายน้ำครบทั้งหมด 7 บานเพื่อปรับเพิ่มการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนอีกเท่าตัวจากเมื่อวันนี้ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะเพิ่มเป็น 103 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในวันนี้ซึ่งจะมีผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักตั้งแต่อำเภอวังม่วงอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีแล้วก็อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากระดับปัจจุบันอีก 1 เมตรนะคะถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะคุณผู้ชมคะ ทำให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัด 5 จังหวัดด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีและนนทบุรีให้เฝ้าระวังสถานการณ์นะคะเตรียมรับมือผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยค่ะ ขณะที่จังหวัดลพบุรีเองนะคะคุณผู้ชมคั้นน้ำเนี่ยไหลหลากมาตามคลองชลประทานชัยนาทป่าสัก ล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะในอำเภอบ้านหมี่หลายตำบลค่ะและมวลน้ำนะคะได้ไหลหลากลงสู่ที่ราบในพื้นที่ตำบลพุคาตำบลหนองไทรขาวตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองแล้วก็หลายหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมจมน้ำถนนหลายสายค่ะต้องปิดกั้นรถเล็กไม่สามารถผ่านได้และพื้นที่หมู่ 4 นะคะตำบล ท่าแคนะคะอำเภอเมืองก็มีน้ำไหลเข้าหมู่บ้านค่ะเจ้าหน้าที่เร่งวางกระสอบนะคะเพื่อขวางทางน้ำท่ามกลางความอกสั่นขวัญแขวนของประชาชนนะคะเนื่องจากหมู่บ้านนี้อยู่ต่ำสุดในอำเภอเมืองลพบุรีค่ะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าผลกระทบนี้ค่ะยังมีอีกที่หนึ่งนะคะในเขตพื้นที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยน้ำในแม่น้ำป่าสักเอ่อล้นตลิ่งเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วนะคะต้องบอกว่า 11 ตำบลระดับสูงกว่า 70 เซนติเมตรค่ะชาวบ้านต้องเร่งขนของย้ายขึ้นที่สูงนะคะเนื่องจากยังมีน้ำท่วมในพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงปูนาเกือบมิดส่วนกระชังปลาที่อยู่ริมตลิ่งค่ะถูกกระแสพัดขาดไหลไปกับสายน้ำค่ะโดยประชาชนนะคะคือคุณธัญธรวสุครรุจีอายุ 56 ปีค่ะเขาบอกว่าตั้งแต่เขื่อนป่าสักปล่อยน้ำมาน้ำก็ไหลทะลักเข้ามาเรื่อยๆค่ะขึ้นเร็วมากเมื่อคืนนี้นะคะน้ำยังอยู่ชายคลองอยู่เลยจากนั้นไม่นานก็ไหลเข้าท่วมบ้านทำให้บ้านนะคะของคุณธัญธรเนี่ยต้องขนของเนี่ยย้ายหนีน้ำไม่ทันนะคะคือบ้านเนี่ยมาน้ำมาเร็วมากค่ะขนของย้ายไม่ทันเพราะไม่คิดว่าน้ำจะขึ้นเร็วอย่างนี้ซึ่งขณะนี้ค่ะยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือว่าช่วยเหลืออะไรนะคะมีเพียงเพื่อนบ้านที่เข้ามาช่วยขนของย้ายหนีน้ำเท่านั้นฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะให้เข้ามานะคะในพื้นที่นี้ค่ะคุณผู้ชมในเขตพื้นที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะฝากด้วย ขยับลงมาที่จังหวัดปทุมธานีกันบ้างคุณผู้ชมคะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้เพิ่มปริมาณสูงขึ้นนะคะและก็เริ่มท่วมบ้านเรือนประชาชนและก็วัดที่อยู่ริมฝั่งสองแม่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำก็ท่วมเรียบร้อยแล้วค่ะเช่นนะคะทางด้านของวัดเองนะคะในอำเภอเมืองเนี่ยคุณผู้ชม ท่วมนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็ไม่มีเขื่อนกั้นน้ำค่ะทำให้ไหลเข้ามาท่วมพื้นที่ของวัดสูงประมาณ60เซนติเมตรก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะโดยพระที่วัดท่านก็ให้ข้อมูลว่าปีนี้เนี่ยน้ำมาเร็วมากโดยเฉพาะเวลากลางคืนค่ะน้ำจะสูงญาติโยมที่จะมาทำบุญที่วัดก็ต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะกันบ้างแล้วคาดว่าปีนี้น้ำจะมีปริมาณมากกว่าทุกปีหลังจากปี 54 ที่ผ่านมา โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายค่ะก็ได้ออกหนังสือแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ทั้งสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะพื้นที่นอกคันกั้นน้ำค่ะในพื้นที่อำเภอสามโคกแล้วก็อำเภอเมืองปทุมธานีให้ติดตามระวังปริมาณน้ำสะสมในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนและลุ่มน้ำป่าสักซึ่งคาดว่าจะมีน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนลงมาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากวัดนะคะ ประชาชนนะคะ พระจะได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะ อย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชมคะสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างสุนัขอันนี้สุนัขในวัดนะคะ หลายตัวเลยก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะคะ ฝากทางหน่วยงานด้วยนะคะ หลายพื้นที่มากๆค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้นะคะ จากในเรื่องของภัยน้ำท่วมนะคะ เรามาดูอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสาวชัยภูมิเนี่ย ในเรื่องภัยน้ำท่วมนะคะ โพสต์นำเรือไปรับเพื่อนเพิ่งคลอดค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มาช่วยเหลือค่ะ ก็เลยมีการนำเรื่องนี้เนี่ยผ่าน TikTok นะคะ แอปพลิเคชันสมัยใหม่ในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม คืออย่างสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดชัยภูมิน่าเป็นห่วงคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะ มีผู้ใช้ TikTok ค่ะรายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอนะคะคุณผู้ชมในขณะที่ตนเนี่ยได้เดินทางไปรับเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูกได้เพียง 2 วันที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ โดยปราศจากความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดๆเลยนะคะ แม้จะมีเรือจอดอยู่หลายลำค่ะ แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยค่ะ หญิงสาวก็บอกนะคะว่าเพื่อนเนี่ยเพิ่งคลอดลูกได้ 2 วันค่ะ เราไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือใคร อันไหนช่วยๆกันได้ก็ช่วยกันเอง หน้าโรงพยาบาลมีเรือจอดว่างอยู่หลายลำ แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยสักคน ไม่มีใครถามด้วยซ้ำ เพราะว่ารอรับนายกค่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
วันที่ 29 64 29 กันยา ที่จังหวัดชัยภูมินะอันนี้คือเพื่อนเพิ่งคลอดได้2 วัน มารับหน้าโรงพยาบาล ตรงกับวันที่นายกมา ลงพื้นที่ ดู แล้วคือเรือจอดเต็ม แต่เราก็ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลืออะไรหรอกเพราะว่าอันไหนที่เราช่วยกันได้ก็คือช่วยแต่ก็คือหน้าโรงพยาบาลเรือจอดแบบว่างว่างว่างแบบ ไม่มีใครมาช่วยเลยไม่มีใครถามด้วยซ้ำ แล้วคือแบบคือ เพราะว่ารอรับนายกค่ะ
คุณผู้ชมคะก็เธอก็บรรยายความรู้สึกนะคะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปดังกล่าวนี้นะคะ พอลงไปสู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมีผู้ชมแล้วกว่า 3 ล้านครั้งนะคะ พร้อมกับมีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เป็นจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นนับถือใจเพื่อนเลยค่ะ หรือชาวบ้านรอการช่วยเหลือแต่คนใหญ่คนโตไปรอเอาหน้าเป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นแม่ลูกอ่อนในคลิปค่ะ ก็ได้โพสต์ Facebook นะคะ เปิดเผยรายละเอียดค่ะว่าก่อนหน้าที่จะออกมานั่งเรือสะเป่านะคะ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ย ตนเนี่ยถูกรปภ.ตะคอกว่าไม่ให้ข้ามฝั่งเพราะต้องปิดเส้นทางรับนายก มีใจความว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเสียน้ำตาให้รัฐบาลชุดนี้ คือเพิ่งคลอดลูกมา 3 วันปวดแผลก็ปวด อยากรีบพาลูกกลับบ้านเพราะแดดร้อนมากคนก็เยอะ การที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะลงพื้นที่มาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะมาทำให้คนป่วย หรือแม้กระทั่งประชาชนปกติทั่วไปเดือดร้อนไม่ได้ และตอนนี้จังหวัดชัยภูมิก็ประสบปัญหามากๆแล้ว มาแล้วท่านช่วยได้จริงหรือ ทางโรงพยาบาลการที่คุณจะรอเอาหน้าจัดฉากว่ามีคนรักท่านนายกนักหนา โดยที่ไม่เห็นใจคนป่วย จรรยาบรรณของพวกคุณอยู่ไหน อันนี้นะคะเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนนะคะ ที่ต้องบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปโรงพยาบาลนะคะ ในช่วงภาวะน้ำท่วมเช่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่พอนำไปลงสู่ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีประชาชนให้ความสนใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมองเป็นจำนวนมากนะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ